สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม ก็ผมดังนั้นผมก็หมกมุ่นอยู่กับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนผมว่าอาหารไหนกินได้บ้างอาหารไหนกินไม่ได้บ้าง ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอาหารทะเลนะครับผม กุ้ง ว่ากุ้งเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหมกุ้งนี่รวมถึงพวกกุ้งเกือบทุกชนิดเลยนะครับผม แล้วก็รวมถึงพวกอาหารจำพวกกุ้งเผากุ้งต้มกุ้งผัดกุ้งอะไรอะไรอะไรทุกอย่างอ่ะ อืมว่ากุ้งเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม ก็เรามาดูค่า pH ของกุ้งกันก่อนครับผม ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าความวัดความเป็นกรด หรือด่างของน้ำหรือว่าของเหลวครับผม แล้วก็วัดในอาหารก็ได้ ถ้าค่า pH นั้นน้อยกว่า เจ็ด แสดงว่าอาหารน้ำหรือของเหลวนั้นมีฤทธิ์เป็นกรดครับผม กุ้งมีค่า pH อยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า ครับผม อ่า มันต่ำกว่า เจ็ด ใช่ไหม แต่ว่าในกรณีที่ คือผมอ่ะ ขอหาข้อมูลมาเยอะ ค่า pH ที่เป็น ห้า หก อะไรอย่างเงี้ย ห้า หก เนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ครับผม แล้วก็ยิ่ง หกจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เจ็ดมากๆ ดังนั้นก็กินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกรดไหลย้อนเลยครับผม ดังนั้นก็กินได้นะครับผม ไม่ต้องกังวลเลย แต่นะครับ แต่ บางครั้งอ่ะ ในกรณีเรื่องกรดไหลย้อนมันก็จะมีคำว่าอาหารแสลงอยู่ เรียกว่า เรียกว่าแสลงปะ ผมไม่เก่งภาษาไทย คือบางคนก็แพ้ บางคนก็ กินไม่ได้กับอาหารทะเลหรือว่าอาหารจำพวกนี้ แต่ว่าส่วนตัวนะครับผม ผมคิดว่าไอเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลละ เพราะว่าอย่างเช่น บางคนอาจจะแพ้อาหารทะเล บางคนอาจจะไม่แพ้ บางคนแพ้ยา บางคนไม่แพ้ยา ดังนั้นกุ้งก็เหมือนกันครับผม บางคนอ่ะ กินกุ้งได้ แต่พอเป็นโรคกรดไหลย้อน อาจจะแบบกินกุ้งไม่ได้ มันก็มีเคสแบบนี้เหมือนกัน มันก็มีเคสแปลกๆแบบนี้เหมือนกัน ก็ดังนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะครับผม แต่ว่ากุ้งเนี่ยผมต้องบอกก่อน จริงๆแล้วอาหารทะเลอ่ะเป็นอาหารที่ไขมันน้อยอยู่แล้ว คนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรกินอาหารที่ไขมันน้อยครับผม เพราะถ้าหากมีไขมันเยอะเนี่ย ไขมันเยอะน้ำมันเยอะมีมันเยอะเนี่ยอาจจะจะย่อยยาก พอย่อยยากใช่ไหมกรดในกระเพาะก็จะยิ่งเร่งกรดในกระเพาะเร่งกรดให้มันเยอะมากกว่าเดิมอีก พอกรดเยอะมันก็ขึ้นมาที่อกกลายเป็นแสบอก พอขึ้นมาที่คอก็กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ดังนั้นก็อาหารทะเลเป็นอะไรที่ไขมันน้อยอยู่แล้วครับผมดังนั้นก็ควรกินนะครับผม พวกปลานึ่งปลาอะไรเงี้ยกินได้กินได้แน่นอนครับผม กุ้งก็ด้วย แต่คราวเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบหรือว่าน้ำจิ้มที่คุณกินละ พอกินอาหารทะเลใช่ไหมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงเลยครับผม มันมีทั้งพริก มีทั้งกระเทียมอะไรเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถทำให้กระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ อืมมันต้องอยู่ที่วิธีปรุงด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเข้าใจนะอาหารทะเลมันขาดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปมันก็ไม่อร่อยอะแต่ว่าเป็นกรดไหลย้อนอยู่ก็ควรเลี่ยงครับผมอย่างกินกินกุ้งก็กินถ้าทนไม่ได้ก็กินแค่กุ้งต้มอย่างเดียวจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึงพอไม่ต้องให้เกิดอาการไม่ต้องให้เราเกิดอาการอ่ะกินแบบให้เรารู้ตัวเองครับผมจริงๆมันก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันนะครับผม คือที่ผมบอกไปว่าร่างกายของเราไม่เหมือนกันถ้าเรารู้ว่าเรากินไอเนี้ย คืออ่ะอย่างเช่นกุ้งอ่ะปกติถ้าตามค่า pH อ่ะมันกินได้ปลอดภัยใช่ไหมแต่ถ้าเรากินแล้วมีการแสบอก แสบอกจุกคออะไรเงี้ยแล้วก็จดไว้เลย มีสมุดมีอะไรเขียนในแอปก็ได้เขียนในโน้ตก็ได้ว่าอาหารไหนที่เราที่ที่เราที่เราที่เรากินได้อาหารไหนที่เรากินไม่ได้อาหารไหนที่เรากินแล้วมีอาการก็จดไว้เลยครับผมคราวนี้เราได้รู้แม่นๆเลยว่าตอนที่เราเป็นกรดไหลย้อนอยู่เราควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไรบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและกรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ ดังนั้นก็กุ้ง กินได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยแต่ว่าความเป็นจริงมันก็ควรกินได้อยู่แล้วเพราะว่าค่า pH มันแค่ หกจุดเจ็ดห้า ครับผมขอบคุณมากครับ